ครับสวัสดีครับเจอผมคนลุยสวนอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมข้าวโพดนะครับหลังจากที่ปลูกไปแล้ว3 เดือนนะครับผมวันนี้จะมาดูผลผลิตสักนิดนึงนะครับ ข้าวโพดที่ผมปลูกไว้3 เดือนนะครับ นี่ก็ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมปลูกอยู่2แปลงนะครับแปลงนู้นกับแปลงนี้นะครับ แยกเป็น2สายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ราคาถูกแล้วก็สายพันธุ์ราคาปานกลาง วันนี้จะมาเปรียบเทียบกันว่า ระหว่างสายพันธุ์ราคาถูกกับ ราคาปานกลาง มันจะแตกต่างกันยังไงนะครับผม โอเคมาดูสายพันธุ์นี้ก่อนเลยนะครับ ครับสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ ก็ถือว่า ฝักก็โอเคนะครับผม ถ้าเปรียบเทียบกับกระป๋องนี้นะครับ เห็นไหมกล้องเห็นไหมครับโอเคเนี่ยครับเปรียบเทียบกัน ดูมาเรื่อยๆนะครับ ครับ ถือว่าโอเคนะ สายพันธุ์ นี้ราคาไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ10 กิโลนะกระสอบหนึ่ง10 กิโลไม่ถึง 1,000 บาท ถือว่า ผลผลิตน่าพอใจนะครับผม บอกก่อนนะครับผม ตรงนี้เป็นปลายสายน้ำหยด เป็นปลายสายน้ำหยดนะครับ ปกติแล้ว ต้นที่อยู่ปลายสายน้ำหยด จะได้ผลผลิตไม่ค่อยดีนะครับแต่ หลังจากที่ผมดูนะ ก็ผลผลิต ฝักก็สม่ำเสมอนะผมว่า สายพันธุ์นี้ เนี่ยครับ ฝักเสมอดีมากนะครับ บางต้นก็สองนะครับ ถือว่าโอเค สายพันธุ์ผมไม่บอกชื่อแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดสนใจก็ คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรไปนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกันบ้างนะครับ ตามมาครับผม โอเคตอนนี้ก็มาเดี๋ยวพามาข้างในนะครับก็คือปลายสายเหมือนกันปลายสายน้ำหยดนะครับ ปกติเราหยดน้ำต้นสาย ข้าวโพดที่อยู่ต้นสายจะได้ความอุดมสมบูรณ์มากกว่ากันนะครับแต่ตอนนี้อยู่ที่ปลายสายผมถือว่าดูฝักนะครับ ดูฝักถือว่าโอเคนะครับสายพันธุ์นี้ราคาถูกไม่ถึง 1,000 บาทนะครับกระสอบละ10 กิโลกรัมอ่ะเข้ามาครับผมตากล้องมาดูข้างในครับ ดูครับ ฝักไม่ขี้เหร่เลยนะครับนี่ ขนาดปลายสายของน้ำหยดนะครับ นี่ครับ สวยอันนี้ไหมอันนี้ก็ โอเคครับผม แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับผม แปลงนี้โดนพายุ ไม่เชิงพายุแต่ก็ฝนก็แรงนะครับลมก็เยอะด้วย3 ครั้งแต่ว่าล้มนิดหน่อยก็ถือว่าแข็งแรง นะครับถ้าเปรียบเทียบกับแขนนะครับ เนี่ยครับ ดูฝักนะครับ ดู ฝักสวย ต้นเล็ก แต่แข็งแรงนะครับผม เนี่ยครับ อายุเก็บเกี่ยวของเขานะครับ 95 วันถึง 105 วันนะครับ ก็เก็บเกี่ยวได้ โอเค เดี๋ยว เราพาเข้าไปลุยข้างในกันเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน ครับผม ไปครับ ตามมาครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็ล้ม ล้มนิดหน่อย นี่ ว่าสวยนะถือว่าสวยอยู่นะครับ ฝักสวย เนี่ยครับ ไปเราลุยกันเลยครับไหนๆก็เจอกับคนลุยสวนแล้ว พาลุยกันเลยนะครับ ดู ความสูง 2 เมตรน่าจะได้ ความสูงของต้นข้าวโพดนะครับ ต้นเล็ก แต่ว่าแข็งแรงครับ มาตามมาครับผม ดูฝัก ลุยกันเลยครับ มาเดี๋ยวแหวกทางให้ตากล้องนิดนึง โอเค มาเลยลุยกันเลย โอ้โหใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว นี่นะครับ เข้ามาข้างในก็ฝัก ข้าวโพดนะครับ ดู ถือว่าพอใจนะครับ อันนี้ราคาไม่ถึงพันเดี๋ยวเปรียบเทียบ สายพันธุ์นี้กับอีกแปลงหนึ่งนะครับ ตามมาครับ นี่ครับก็มีล้มบ้าง นะครับ ไปจะถึงแล้วตามมาตามมา ลุยกันเลยทีเดียวเดี๋ยวขออนุญาตมัดแป๊บนึง จะได้ไม่ล้มเยอะนะครับ ว้าว ไปครับ เดี๋ยวไปดูต้นสายของน้ำหยดนะครับ แล้วมาเปรียบเทียบฝักระหว่างปลายสายตรงกลางแล้วก็ต้นสาย จะฝักแตกต่างกันแค่ไหนครับผม พายุอย่ามาอีกรอบแล้วกัน อีกรอบล้มแน่นอน สังเกตเห็นว่าเป็น สายพันธุ์ข้าวโพดกอนะครับก็คือมันล้มก็เลยต้องมัดไว้นะครับ เนี่ยครับ ที่แล้วใครติดตามผมถ่ายไว้ตอนที่ปลูกข้าวโพดนี้ครับวางสายตอนนี้ก็เก็บไว้หมดเรียบร้อยแล้วเตรียมที่จะเก็บเกี่ยวครับ ครับผมนี่ก็เป็นต้นสายของสายน้ำหยดนะครับก็จะต่อออกจากท่อ PC ตรงนี้นะครับ สายก็จะใส่ตรงนี้แล้วก็ปล่อยปุ๋ยมาข้าวโพดก็จะเจอเลยนะครับมาดู ฝักของต้นสายนะครับ ต้นสายน้ำหยด ก็ ไม่แตกต่างผมว่าพันธุ์นี้เสมอดีมากนะครับ เนี่ยครับ นะครับนี่ก็ล้มนิดหน่อยนะครับ เจอพายุไปสามรอบ ฝักก็ไม่แตกต่างกันระหว่างต้นสายปลายสาย นี่ครับ นี่ครับ สำหรับท่านใดสนใจสายพันธุ์นี้ผมไม่ได้ขายนะแต่ว่า ยังไม่ขอบอกพันธุ์แล้วกันนะครับ คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรให้ถ้าใครสนใจครับผม เนี่ยครับ ต้นสูง ฝักสวยนะผมว่านะ เต็ม เม็ดเต็มนะครับแกะดูเลยกล้องดูใกล้ครับ เต็ม เดี๋ยว ดูข้างในเลย ดูแกนในนะจะ เล็กแค่ไหน โอ้โห ประมาณ เหรียญ2 บาท นะครับแกนเล็ก เม็ดลึกแกนเล็กนะครับท่านผู้ชมดู สีสวยใช้ได้เลย ครับ แกนเล็ก นี่ครับ ฝักสม่ำเสมอดีมากนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูอีกแปลงหนึ่งนะครับเปรียบเทียบกันว่า ฝักเขาสวยแค่ไหนนะครับผมไปครับ ครับที่อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ กระสอบละ 1,500 บาทนะครับ ผมปลูกไว้2สายพันธุ์นะครับสายพันธุ์นี้ก็ดูไม่แตกต่างกันนะครับ ก็ สวยอยู่เหมือนกันนะครับดูไม่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าอายุเก็บเกี่ยวตัวนี้จะมากกว่านิดหน่อยนะครับ มาดูทางนี้ครับ กระสอบละ 1,500 บาทนะครับ ก็มี FC ถามเข้ามานะครับ ระหว่าง ข้าวโพดพันธุ์ ที่ราคาถูกแล้วก็ราคาแพงอันไหนฝักใหญ่กว่ากันนะครับ แล้วการใส่ปุ๋ยการดูแลอะไรมันเกี่ยวกันไหม ผมว่าเกี่ยวกันนะครับผม มันเกี่ยวกันหมดเลยสายพันธุ์ดีก็ ฝักดีนะครับ การดูแลดีก็ฝักดีนะครับ การใส่ปุ๋ยการให้น้ำนะครับ ถ้าเราซื้อสายพันธุ์ที่ราคาแพง แต่เราไม่ใส่ใจดูแล ผมว่าฝักก็ไม่ใหญ่นะครับ ดูครับ เดี๋ยวดูพันธุ์นี้ครับผม ยังไม่ค่อยแห้งดีนะครับ ครับโอเคครับท่านผู้ชม ก็ให้ชมไประหว่าง2สายพันธุ์แล้วนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ผมว่า ราคา แพงกับราคาถูกอย่างไหนมันดีนะครับ ถ้าเราใส่ใจดีผมว่า ถึงราคาถูกเราก็สามารถทำให้ฝักใหญ่ได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวรอดูผลผลิตกันนะครับผม สองแปลงนี้นะครับ ว่าจะได้ผลผลิตยังไงนะครับผม เดี๋ยวรอวันเก็บเกี่ยวครับผมไปครับ